กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าตอนนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะ 4-5 โมงแลงให้ท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็มีเมนูมานำเสนออีกแล้วเนาะก็บ่มีหยังหลายก็ตำตามเคยหั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ยมักกินตำเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาตำซั่วเนาะ ตำซั่วตีนไก่แล้วก็มังหุ่งข้าวปุ้นเนาะท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายอย่างอยู่เนาะใส่เห็ดใส่หมักแตงนำเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ รู้สึกว่ามีแนวใส่หลายอย่างเนาะมื้อนี้เนาะมื้อแต่เก่านี่ตำแต่อันตีนสดๆเลยท่านผู้ชมมื้อนี้กินหลายคนเนาะให้พี่นางเพิ่นกับอ้ายเพิ่นมากินนำกันเนาะท่านผู้ชม แล้วก็เอื้อยเนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนก็บ่ครบปานใดเนาะเอื้อยผู้กกอันสาวแพนน่ะเพิ่นก็ไปข้างนอกเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิมาตำกิน4-5คนเฮาเนาะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็กะเกียมสิ่งของไว้แล้วนะเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะรอแต่ถ่าอันต้มตีนไก่อยู่ท่านผู้ชมต้มดนแล้วแหละเนาะคือสิเปื่อยแล้วแหละตักปานนี้ค่ะ มื้อนี้ตำค่ำแน่เนาะมื้อนี้บางมื้อนี่ตำตั้งแต่เที่ยงๆมื้อนี้มาตำค่ำแน่เนาะสงสัยสิกินเป็นข้าวแลงเลยเนาะมื้อนี้ค่ะ นี่เนาะท่านผู้ชมนี่สิเป็นเส้นมะฮุ่งของข้อยเนาะข้อยยำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะเอาประมาณนี้ เพราะว่ายังกินบ่เบิดเนาะเพราะว่ามันค่ำแหละ อันนี้ก็สิเป็นพริก แล้วก็หมักแตงเห็ดหูหนูเนาะ ผักสลัดกับผักหอมป้อมเนาะผักเฮาก็บ่มีหลายเนาะผักบ้งก็บ่มีมื้อนี้ค่ะกระถินก็บ่มีเนาะข้าวปุ้นเฮาหมักนาวหมดเท่านี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยบุญซึ่ง
นี่เฮาก็สิมาตำพริกกับกระเทียมถ่าเนาะท่านผู้ชมหม้ออันต้มตีนไก่เฮาก็บ่ทันได้เปื่อยคักซ้ำเนาะรออีกจักหน่อยแล้วเฮาสิปรุง สิมาปรุงเครื่องปรุงถ่าเพราะว่าแนวอื่นเฮาเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมาตำพริกกับกระเทียมถ่าเนาะท่านผู้ชม เฮาสิปรุงเครื่องปรุงถ่าเนาะแล้วเฮาก็สิไปปรุงหม้อ มีแต่ตำกับตำนะกินนี่ อยู่เพื่อนอยู่ซ่านเนาะบ่ได้ไปไสหาแต่แนวกินลิ้น แล้วนะท่านผู้ชม มาปรุงเครื่องเนาะบัดนี้
ไผมาวะ
เป็นนัว
ลูกชายมันจะแนมหา
ลูกชายมาเอา เกลือใส่ลงไปหน่อยหนึ่งก่อนให้มันเค็ม
แม่เฮาลูกแนมเฮายังเด้บ่แม่นบ่
นี่คือน้ำปลาเนาะท่านผู้ชม
หาตีนไก่กันเลย
ปลาแดก ปลาแดกขวดคือเก่าเนาะมื้อนี้ เป็นสิเบิดแหละตำดูโพดเบิดไว้
ปลาแดกกับไปนวลเปลือง
มักเล่นกับบ่สุกซ้ำเนาะ
เกลือไก่ก่อน เผา
ตำรวมเนาะท่านผู้ชมมันสิเป็นได้เด้มัน มะนาวบ่มีน้ำอันนี้ค่ะ มะนาวบ่แก่ มีน้ำน้อย
หมากเขียวๆที่ประเภทซื้อน้ำลายไปตักลูกใหญ่นะ
จ้ะ จับนาขนาดบ่ได้
พอแล้วมันจบหรือไปตัก
เด้ในเฮ้ยตู่ให้มาแขวนมันก็จะมาหาบ่เป็น
ประเภทไปตักเอามาแต่นา
เป็นเอามาใหม่นะแม่
อืม
มาใหม่บ่
แล้วเพิ่นเอามาใหม่
บ่แม่นได้
บ่แม่น ไม่อารมณ์ดีบ่
บ่แม่นอันนั้นบ่
แม่น
แม่นอะไรก็เธอบ่แม่น
เบิ่งยอดกระถิ่นแห้ง ลมแห้งแต่เฮาก็ได้แล้วบ่แม่นฟิวออก
ตั้งแต่อันกกใหญ่ๆอยู่ที่นี่นี่ กกใหญ่ๆ
เกลือไก่
ปลูกใส่ปลูกเลยน้ำพายุมา
เกลือไก่ก็จะพาไปอาบน้ำ
ใส่ครบเลยบ่
จบแล้ว คือรสใส่เลย ใส่เลยเนาะคือนัว
ใส่แล้ว ว่าไปว่ามานี่ลืมเลยค่ะผู้ชมเลย
ไก่กับพ่อไก่
แซ่บ บ่ทันได้ใส่ตอนนี่รู้สึกว่าแซ่บเลย เอาของปลอมบ่มีแต่ห้องเปมื้อนี้ แล้วเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะไปปรุงเอาตีนไก่เนาะตีนไก่แล้วก็มาผักเป็นชิ้นเนาะแล้วก็มาตำรวมเลย ตอนนี้เราก็เสิร์ฟตีนไก่ออกมาแล้วเป็นทีมห่อยเนาะท่านผู้ชมกินนี่ยังบ่เปื่อยมากมันเปื่อยเปื่อย อันนี้สิเป็นเห็ดหูหนูเนาะดำๆนี่ เฮาสิมาตำรวมใส่กัน ยังฮ้อนอยู่ เวลาผักนี่เบื่อแต่มันพงออก เคียงมันน้อย
โทรศัพท์ก็ตำลงไปเพียง
มันใหญ่โกโลโอเค
บ่
มันก็ควางโคกแล้ว ใส่กระโตกนี่ไว้ งาน เก็บคือเก่า ให้แต่มันเปื่อยมันผักสบาย
มันฮ้อนเด้มันก็เลยเหี่ย
อะโดโดเอ้ย อะดุกดุยเอ้ย ดุกดุยดุกดุย โอ้ยอย่ากระเตียวกับขาด
ผู้น่ะเพิ่นบ่กินบ่คือหมู่
จนเมื่อแหละ บ่คิดว่าตำแล้วล่ะซะดอก ยังเมื่อบัดนี้
ทำอีทอ้ายเพิ่นมากินนำเนาะท่านผู้ชมบ่าวพรค่ะ แต่เพิ่นเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้ รอบ่ได้เพิ่นว่า มีดว่องแล้วบ่จัก มีดอันนี้ค่ะ อ่อนคือหยังนี่
อืม
ผักซ้ำนี่ก็ว่องโลด อันนี้ก็ยังเริ่มบุ้มเลย
พอละ คนหลายกว่า
เอาละ
อืม
บัดนี้เราก็สิมาใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชม <laughs> สิ้นนี่ลืมเอาไป
ก็ยามัน
ใส่เห็ดลงไปเนาะ นี่ก็เส้นมะฮุ่งท่านผู้ชม
หมดกินไปก่อน
รวมกันหลายอย่างนี่หลายเด้นี่เต็มครกอันนี้ผู้ประจักษ์ หลายอย่างหลายแนว มักแตงลงไปหน่วยหนึ่งมักแตงหน่วยน้อยๆหนึ่ง กระตีนไก่เนาะ กินสี่คนมื้อนี้ สาวแพรเพิ่นบ่อยู่เนาะ เคยกกเคยกลางเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไป
เดียว
ทางใดนะ
ไปนา
เอาหน้าวะ
ขึ้นมายังบ่ดีบ่
มันไปเฮ็ดหยังนาน่ะ
ไปสิเดียวเลย
เซะเซะ มาก็ขึ้นมาทางเฮือน
ทำอะไรดีดี
ต้องเต็มโขกท่านผู้ชมเอ้ย ได้อย่างคนกัน จักสิบ่พอยังแล้วปะเด้ ดีๆเด้อ มึงอยู่ซื่อๆเลยเด้อดีๆ
เห็นแต่หูดังมาวับเลย
ลมได้แบบ ลงไปติดนะลูก น้ำพอดีอาบน้ำด้วยนะ ป้าเอาหัว สิอาบเอาจะ
เส้นข้าวปุ้นยังบ่คั่วครับ เป็นปุ่มกันอยู่
เอาผ่านลงไปเท ที่คนง่าย
ได้แล้วบ่ เป็นจั่งใด แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วนะปรุงเธอเดียวแล้วโลด
คือซีมสองเถื่อพุ่นเนาะ
แซ่บด้วยซะ
น้ำมัน
เบิดอยู่บ่บัดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ได้หลาย
ครึ่งครกเนาะ
ก็สิเต็ม คกอะไรฮะเรือ ได้เวลาเทแล้วท่านผู้ชมกระโตกเฮากะกระโตกเฮาใส่อันเส้นกินให้เนาะมันก็เปื้อนเนี่ย นักโขกเด้
ครกปักใหญ่นะ ซื้อใหม่แล้วนี่เนาะ
วันนี้เฮาก็สิยกลงไปกินอยู่ตลาดคุณแล้วท่านผู้ชม กระยกมากินอยู่เตียงตลาดพี่น้องท่านผู้ชม
กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็
สบายดีลุงป้านะอาสุขุสุขุนเด้อจ้า
มื้อนี้เฮาก็มากินตำมั่วเนาะ มั่วทุกอย่างมื้อนี้ท่านผู้ชม
สี่หาอย่างปนกัน
สี่หาอย่างปนกันมื้อนี้
บอกพรเพิ่นเมื่อเลยเนาะท่านผู้ชมมาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือเลยเนาะท่านผู้ชมมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กิน
กินสองคนก่อนเนาะ
ข้าวโพดเพิ่นยังเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่ท่านผู้ชม มันไหล คือ เป็นยังไง
กินตำยำแรง
กินข้าวแรงดอกเนาะ ตำเป็นแรง
ตำซีมือ สาวแพนแซ่บเลยค่ะผู้ชม ซบแตก เอามือยุบก็ได้มันอันนั้นหายไปซบ
แซ่บนะแม่
มันแซ่บแท้ดิ
ตอดกินอ่ะตอดกิน
น้องแพรกระแทนตีนไก่อยู่
ร่างโอย
มามา มาเลยตั้งเห็ดยังอ่ะนะ
ดิ
ต้มไก่เอาคนน้ำ
เผ็ด
แสบเลียนบาท แสบคนหวดค่ะ เฮ้ มาที่บเรียน้ำนะไพ่ปะนะ อย่างม่วนไปม่วนมาอยู่เรียกินเห็นอะไร
อยู่ไกล เข้าทางไหน เฮ้ย
เฮ้ย
เด็กน้อยสองโตนี่ป่วนนะ
เฮ้ยจ้ะ
ไกลโพด
แสบจบ
โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยุกไกลที่เราเห็นนะ
อย่างแสบซบ
เผ็ดบ่
ไพ่อันนี้เบอร์เกอร์หรือไพ่อันนี้
ดุกดุย
ดุกดุย
บุฟเฟ่อยู่นะ
คืออันนะ คืออันทีมงานดีๆกินนี่ดุกดุย
เลย
เนอะ
สื่อผู้หญิงบ่
อืม
ลูกลุยคนไทยค่ะดิ
เออดุกดุยคนไทย
อืม
เพิ่นแต่งงานตัวแฮง
เน็ตไอดอลนะคะ
ลูก
นิดไอดอล
ลูกแม่ดีดีชื่อดุกดุย บักตัวเทิกอันน่ะชื่อโดโด เอากูสั่งให้เอามาเพราะว่าจองผู้เดียว
ตัวเงา
อีแพรวเอารถ ยาดีดี
เพิ่นนะ เอามา ดุกดุยดุกดุย
อร่อยมาก
ดุกดุย
ดิกดุยดุกดุย
โอ้ยยายาดุกดุยยา
ใส่มากระดิ่งให้งามแล้วบ่ใส่ แต่ก็งามเลยเด้
มาค่ะ
มาบ้านนอกบ่เคยใช้หมักกระดิ่งเขี่ยอยู่นั่นน่ะ
เออ
เขี่ยอยู่เกาอยู่
เขียอะไร
เล่นมัน
ให้แน่
ใช่ ไม่ขึ้นเดียวฉุกเดียวฉุก
ยากเลย อ๋อออกไปดึกดุย
ไม่กินอาหารนั่น
เอาไปเก็บกินข้าวกันข้าวเขาอ่อนเนาะ
อืม มาในคือไพ่เนี่ย
สดแล้วสด
ของยังแพ้บ่แพ้
แพลว
อืมแพ้
เดี๋ยว
จิ้มไปทางพุ่น
ยังติดอะไร ในมังเล็ด
จิ้มไปทางพุ่นทางนี้ไปดีลูกมันเห็น กินเบิดบ่บัดนี้ เนาะ
แค่วแหละอยาก
อืมผม แม่เขากินไปแล้วบอกอะครึ่งหนึ่ง
กินผักอ่ะ
อืม ยังเหลือครึ่งหนึ่ง
เบิ่งเห็ด
เขาจับมาอีดึกดือมาจับผัก <laughs> นี่แม่ดึกดือ
อืม
ตระกูลตัวดอนี่ก็ได้ ดีดีโดโดดุกดุยสื่อลูกมันพี่น้อง
ดำมารวมกัน <laughs> ปุกกี้ ฮันนี่ไปจ้อย อุ้ย
แม่ก็ไล่ไก่ที่ฝุ่นควันกุ้ม
อืม
อยากเข้ากล้องน้ำนะท่านผู้ชม
อืม
เอาให้คุณให้หน่อยน่าจังหน่อยหนึ่ง มันจะเอาให้มัน เอาให้มันเลย ดึกด้วยดึกด้วย ดึกด้วย
ดี
ดึกด้วยดึกดีดีนี่อีเดน้อยนี่นี่
สรุปดังบดี
เออน้องแพ้มึงแม่งไปไกลเลย ดึกให้อยู่ทางล่างไปฮอดปุก
เอาเลยไงเหรอ
นี่
เผ็ดแล้ว
แม่มันเพชร
มันเผ็ด
แม่ไม่ได้งับ
มันยังน้อยอยู่อ่ะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กินซ้ำหัน
ตอนนี้สาวแพนก็กินอีไปที่เคียบห้อยแล้วเนาะสาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้สำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าลายยายห่างท่านผู้ชมเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเบิดหรือบ่เนาะ เพราะว่าหลายอย่างมันรวมกันแล้วมันหลายมันเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี